พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการฝึกเอนตัวเพื่อทำให้การวิ่งของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เบื้องต้นเราจะใช้อุปกรณ์เป็นยางยืดนะครับในการช่วยหรือถ้าไม่มีก็สามารถเป็นเชือกหรือเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้ายังไม่สะดวกเตรียมกันจริงๆเนี่ยเราสามารถลองทำตามกับผนังหรือกำแพงไปได้เลยนะครับการเอนตัวช่วยอะไรเราขณะที่เวลาเราวิ่งนะครับถ้าเราเขาเรียกว่าเอนตัวไปเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงเราจะตกลงมาด้านหน้านะครับทำให้เราเคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้อย่าง สะดวกง่ายมากขึ้นนึกภาพว่าถ้าเราวิ่งแล้วเอนไปด้านหลังอย่างเงี้ยเราก็จะวิ่งได้ไม่สะดวกนะครับหรือว่าเราวิ่งตัวตั้งฉากเกินไปก็ไม่มีประสิทธิภาพมากนักดังนั้นวิธีการฝึกเอนตัวก็คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องพยายาม ทำตัวเราให้เป็นแท่งเดียวกันก่อนเพราะว่าเวลาเอนตัวเนี่ยจะให้เอนมาตั้งแต่ตรงข้อเท้านะครับคือตัวเป็นแท่งเดียวกันนึกภาพว่าเรายืนยืดตัวสูงๆมีคนมาดึงผมตรงขวัญเราเนี่ยขึ้นไปนะครับเราก็พยายามยืดตัวตามจะรู้สึกเกร็งๆบริเวณกลางหลังนิดหน่อยนะฮะอย่าให้บริเวณเกร็งบริเวณหลังส่วนล่างแล้วก็ ต้องเกร็งบริเวณสะโพกแล้วก็ท้องน้อยนิดๆพอเรายืดตัวสูงๆได้แล้วเนี่ยอย่ายืนเหี่ยวๆแบบนี้พอเรายืดตัวสูงๆได้แล้วเนี่ยค่อยๆให้เอนตัวไปตั้งแต่ข้อเท้าฉะนั้นเวลาถ้าเรามีกำแพงอย่างเงี้ยนะฮะพอเราเอนตัวไป ตัวเราจะยังเป็นแท่งเดียวกันอยู่คือถ้าลากเส้นมาจากข้อเท้าจนถึงศีรษะเนี่ยจะเป็นแท่งเดียวกันนะครับเราลองดัน ตัวเราจะเป็นแท่งอยู่ตลอดเวลาเหมือนเวลาเราวิดพื้นฉะนั้น คุณลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ก็คือขณะที่เราทำเนี่ยพอเราเอนไปหลังแอนนะครับตัวเราจะแอนแบบนี้เราไม่เอาหรือเราคิดว่าเราเอนแต่จริงๆคือเรา พับตัว นะครับคือสะโพกมีการพับ ฉะนั้นถ้าพอเราทำได้เนี่ยเบื้องต้นถ้าฝึกกับกำแพงเนี่ยนะครับการดัน ให้ตัวลอยขึ้นมาแล้ว ล้มตัวกลับลงไปเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมแกนกลางลำตัวแต่ทีนี้เพื่อจะถ่ายโยงกับทักษะการวิ่งนะครับให้ใกล้เคียงมากขึ้นนะฮะผมก็จะแนะนำให้ใช้ยางยืดหรือเชือกก็ได้มามัดพันไว้บริเวณที่ ข้อสะโพกนะครับไว้ตรงข้อสะโพกหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถอยขาไปเล็กน้อยแล้วเราก็ เอนตัว นะครับฉะนั้นเหมือนเดิม ต้องเอนมาจากข้อเท้านะครับเรายืนยืดตัวสูงๆเหมือนเดิม ค้างไว้แล้วก็อาจจะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอตัวเองดูว่าเราเอนได้อย่าง ความคิดเราหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ย เวลาเราจะพิงนะครับพิงไปที่ยางหรือพิงไปที่เชือกเนี่ยเหมือนกันก็อาจจะแอนหลัง นะครับก็ไปรู้สึกปวดหลังส่วนล่างหรือว่า ทำการ พับตัวนะครับพับสะโพกตรงนี้ก็ทำให้การวิ่งของเราไม่มีประสิทธิภาพเราอยากให้มีการเอนตัวแบบนี้ นะครับเพราะเวลาเราวิ่งเนี่ยเราอยากให้ ท่าทางการวิ่งเนี่ยเราจะตัวเราจะเอนอยู่ในมุมเดิมตลอดการเคลื่อนไหวนะครับทีนี้ อันต่อไป เพื่อจะทำให้ดูว่าเราสามารถฝึกเอนตัวเราใช้กล้ามเนื้อสะโพกได้อย่างถูกต้องเพราะว่าขณะที่เราเอนตัวเนี่ยเราจะต้องมีการเกร็งนะครับเกร็งกล้ามเนื้อสะโพกเพราะว่าถ้าเราไม่เกร็งกล้ามเนื้อสะโพกเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวเราพับทันทีเกร็งกล้ามเนื้อสะโพกฉะนั้นเราใช้ท่านี้ในการฝึกนะครับพับตัวไปยืนยืดตัว นะครับ
โค้ชเป้งใช้เชือกที่ผูกไว้กับราวมาพันไว้ที่สะโพก ยืนยืดตัวให้ตรงและเอนตัวไปด้านหน้า โค้ชพับตัวลงไปและยืดตัวสลับกันไปเรื่อยๆ
สำหรับท่านที่ไม่มีตัวยางเนี่ยสามารถทำกับมือค้ำกำแพงแล้วฝึกยืนยืดตัวยืดสะโพกได้เลยถ้าอยากให้มีความชำนาญมากขึ้นนะครับเราจะลอง ขาเดียวแต่ขาเดียวเนี่ยเราจะเริ่มจากเบสิกง่ายๆก่อนคือพอเอนตัวไปให้ได้แล้วเนี่ย ค่อยๆทรงตัวขึ้นมานะครับยืนด้วยขาเดียวค้างไว้ให้ได้แล้วโดยที่ขณะที่เรายืนขาเดียวนั้นตัวเรายังต้องเป็นแท่งเดียวกันอยู่ นะครับ สลับขา ลองพร้อมกัน10 ครั้งนะครับ
โค้ชเป้งใช้เชือกมาพันไว้ที่สะโพกเช่นเดิม ยืนยืดตัวให้ตรงและเอนตัวไปด้านหน้า ยกขาซ้ายขึ้น พร้อมยกแขนขวาขึ้นมา แล้ววางขาซ้ายกับแขนขวาลง ยกขาขวาขึ้น พร้อมยกแขนซ้ายขึ้นมา แล้ววางขาขวากับแขนซ้ายลง โค้ชยกขาสลับข้างกัน พร้อมยกแขนขึ้นมาสลับข้างกันไปเรื่อยๆ
นะครับก็เป็นการฝึกทำให้เรารักษาแนวของแกนกลางลำตัวให้ตรงนะครับแล้วก็จะทำให้การวิ่งของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นสามารถฝึกเป็นประจำนะครับทุกวันนะครับมีเวลาว่างก็ลองโยกตัวไปมานะครับเอนตัวไปมาดูแล้วก็อาจจะเป็นการทำทุกครั้งก่อนวิ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นเตือนให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะครับ